เอ้ยมาว่ะ มาว่ะ ขอปุ๊บได้ปั๊บโอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ วันนี้นะครับ12 กันยายนก็เป็นวันเกิดของ สมาชิกคนหนึ่งของวงมิวนะฮะนั่นก็คือมินามิโคโทริหรือว่าน้องนกของเรานั่นเองนะฮะก็ Happy Birthday น้องนกกันด้วยนะครับ และเนื่องในโอกาสวันเกิดแบบนี้เราก็พลาดไม่ได้กับการมาสุ่มกาชาตู้วันเกิดนะฮะ แหม มาดูกันว่าวันนี้จะเกลือหรือไม่เกลือนะฮะ ซึ่งก็มีหลายตู้เหลือเกินนะฮะตู้วันเกิด5ตู้ด้วยกันนะ ซึ่งตู้ที่ผมจะสุ่มก็คือตู้นี้เลยนะฮะ โดยจะสุ่มทั้งหมด6 step นะ
Okay.
step แรกนะก็ใช้30หัวใจเนาะ SR เนี่ยมีโอกาสออก 20% SSR 7% และ UR 3% เนาะ โอเคมา step แรก30หัวใจมาดูกันว่า จะเกลือไหม มาลุ้นกัน
No, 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 no.
โอ้โห เพียบเลย step แรกมาก็เกลือแล้ว R เป็นแถบเลยฮะ มี SR มาแค่ใบเดียวก็โอ้โห R เป็นแถบเลยครับคุณผู้ชมครับ ได้ SR ใบใหม่มา1ใบนะ ก็เป็นใบนี้เลยเนาะ แหม รอบแรกก็เกลือซะแล้ว ล้างไม่ดีแล้ว
Kotori、今日はあなたのバースデーね。
มา รอบที่2ไม่ใช่รอบที่2ดิ step ที่2นะ มา40หัวใจ rate เท่าเดิมนะแต่ครั้งนี้ การันตี SR 2ใบเนาะ มาดูกัน มา UR จงมา
No, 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 no.
โอ้โหโอ้ยมาว่ะมา เอาว่ะ ไอ เอาว่ะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกจะเป็นใบหน้าตู้ด้วยป่ะ เดี๋ยว เหมือนจะเป็นใบหน้าตู้ด้วยนะ ใช่เปล่า ใช่ป่ะไม่แน่ใจอ่ะ ก็ได้ใบใหม่มา4ใบนะเป็น SSR เฮ้ยไม่ใช่ดิเป็น SR 3ใบและก็ UR 1ใบนะ เฮ้ยใช่ป่ะวะใบหน้าตู้ป่ะ เหมือนจะใช่อ่ะ ใช่จริงด้วย เฮ้ยเอาวะเอาวะใช่ใบหน้าตู้จริงๆด้วย เอาอะ step ที่2ก็ออกซะแล้วนะฮะใบที่อยู่หน้าตู้โอ้โห เป็นอะไรที่โชคดีจริงๆ แหมแต่การสุ่มของเรายังไม่สิ้นสุดแค่นั้นนะฮะยังเหลืออีกทั้งหมด4 step ด้วยกันนะฮะ มาเข้าสู่ step ที่3กันนะฮะ step ที่3นะฮะ rate เท่าเดิมนะฮะแต่ว่าการันตี SSR 1ใบนะฮะใช้50หัวใจมาดูกัน ไป มา รู้สึกเหมือน SSR จะออกมา2ใบนะ แหมละลาละ ละลาแล้วได้ UR มา1ใบละลาแล้วเรา <laughs> มันรู้สึกเหมือน SSR ซ้ำวะ มา นั่นไง <laughs> ซ้ำจริงด้วย SSR ซ้ำจริงด้วย2ใบเลย โอ้ได้ใบใหม่มา1ใบนะเป็น SR ใบนี้เนาะ มา step ที่4 50หัวใจเหมือนกันนะ ครั้งนี้เนี่ย SR rate 90% นะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะ ขอ UR เพิ่มหน่อยนะ เอ้ยมาว่ะ มาว่ะ ขอปุ๊บได้ปั๊บโอ้โห แม่ มาดูกันว่าจะเป็น UR ใบไหนนะSR รัวๆนะ มาเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ2ใบว่ะ <laughs> สบายใจแล้ววันนี้ รอบนี้ได้ UR ใบใหม่มา1ใบแล้วก็ SR ทั้งหมด5ใบนะที่เป็นใบใหม่เนาะ โอเค step ต่อมา step ที่5แล้วนะ ก็ใช้50หัวใจนะ ครั้งนี้เนี่ย SR กลับมาการันตีแค่ 20% เหมือนเดิมเนาะ มา let's go มา ขอ UR อีกสักใบนะ ได้ปะได้ปะขออีกสักใบ เฮ้ยไม่เป็นไร อย่างน้อยก็2ใบสบายใจละ ครั้งนี้นี่ R เป็นแถบเหมือนรอบแรกเลยนะ เหมือน step แรกเลยอะ โอเค SSR 1 ใบก็ซ้ำไป รอบนี้ก็ซ้ำทุกใบเลย <laughs> นะ มา ถึง step สุดท้าย step ที่ 6 นะ รอบนี้ใช้ทั้งหมด 50 หัวใจนะ การันตีแน่ๆ UR 1 ใบนะ ส่วน rate การออกก็มี SR 20% SSR 7% และ UR 3% เนาะ มา การันตี UR 1 ใบ มันได้แน่ๆอยู่แล้วเนาะ มา เฮ้ย 2 ใบ UR 2 ใบ เฮ้ย มาว่ะ เขามาว่ะ โอ้โห สุดยอด ไม่ซ้ำด้วย เอาอ่ะ ไม่ซ้ำด้วย เอาอ่ะ เอาอ่ะ คุณผู้ชม อะไรจะดวงดี ดวงดีว่ะวันนี้ ได้ UR มา 2 ใบนะ เป็นใบใหม่ แล้วก็ SSR ไม่ใช่สิ SR นะ 1 ใบที่เป็นใบใหม่เนาะ โอเคครับสำหรับการสุ่มตู้วันเกิดของโคโทริในวันนี้นะครับก็ได้ UR ใบใหม่นะมาทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะฮะตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูอยู่นี่เลยนะแล้วก็มีใบหนึ่งนะเป็นใบที่อยู่หน้าตู้พอดีเลยนะซึ่งได้ใน step ที่2นะก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะที่ออกมาตั้งแต่ step แรกๆเลยนะ ก็วันนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะถือว่าโชคดีมากเลยแหละได้ทั้ง4ใบเลยนะแถมเป็น4ใบที่ไม่ซ้ำเลยนะสำหรับ UR นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
貸してあげた本は読んだ？今日は暇だから。
ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
私が説明してあげてもいいわよ。
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และรอบหน้ารู้สึกว่าวันเกิดวันต่อไปเนี่ยจะเป็นของริโกะจังนะของวงอควาเนาะ ก็เอาไว้กลับมาพบกันใหม่กับการสุ่มกาชาแบบนี้ในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
新しい情報はすぐに確認。